เป็นเป็นขบวนแรกที่ส่งถึงบันไดใช่ไหมครับ
เอา ไม่ใช่แล้วเราเป็นครูเก่าด้วย
เป็นครูเก่า
เป็นครูเก่าที่นี่ด้วยพารำกระบี่กระบองจงดังไปทั่วนะครับ
อ่า คุณครูมนูนนะครับคุณครูมนูน แล้วก็ทีมงานศิษย์เก่าในรุ่นเดียวกัน นะครับขอบคุณมาณโอกาสนี้
อีกสักครู่นะครับจะถึงพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะครับแต่ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ มาขยับมาแล้วนะครับ
ในในในรุ่นมาหลายคนไหม
ตอนนี้ท่านพระครูนันทประโชตินะครับเดินทางมาถึงแล้ว
ในรุ่นมาหลายคนไหม
รถขยับนิดนึงครับรถรถเร่งนิดนึงครับพอดีว่ารถเก๋งอยู่ด้านหลังครับได้ยินไหมครับ เร่งเร่งเร่งนิดนึงครับเร่งนิดนึงครับรถเก๋งก็จะเข้าไปจอดด้านในนะครับ อ่าซึ่งก็นำพระคุณเจ้ามานะครับนำพระคุณเจ้ามา สำหรับซุ้มอาหารตรงไหนที่มีมะม่วงหรือมะขามเปรี้ยวๆนะครับนำมาตรงนี้หน่อยเพราะมีคนท้องนั่งอยู่ข้างหลังผมเลยครับ
โอ้มาไกลเนาะสวัสดีครับ
ไม่ท้องแล้วเดินแล้ว
มาทำอะไรเป็นทานเนาะ
ผมไม่หิวหรอกครับแต่คนท้องหิว
<laughs>
ขออาหารอร่อยๆให้คนท้องด้วยนะ
ครับผม
ขอบพระคุณครับท่านที่นำรถมาส่งพระคุณเจ้านะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับนะครับท่าน
มีส่งทาน
นายก
อร่อยไหม มีส่งตาม
นายกและท่านสจท่านก็มาอยู่กับพวกเราตั้ง
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวาน